ที่นี่ บราซิล ประเทศใหญ่ที่สุดในอเมริกาใต้ จากยอดเขาคอโควาโด รูปปั้นพระเยซูยืนกางแขนโอบเมือง Rio de Janeiro แต่ใต้เงาแขนนั้น คือเมืองที่เต็มไปด้วยช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน บราซิลในวันนี้มีชีวิต มีเสียง แต่เบื้องหลังความมีชีวิตนั้น คือประวัติศาสตร์ของการยึดครองและการต่อสู้ยาวนานกว่า 500 ปี ทุกอย่างเริ่มขึ้นในปี ค.ศ. 1500 วันที่เรือโปรตุเกสเข้ามาถึงชายฝั่งแห่งนี้เป็นครั้งแรก ก่อนปี 1500 บราซิล คือดินแดนของชนพื้นเมืองหลายเผ่า ไม่มีเมือง ไม่มีจักรวรรดิ แต่เต็มไปด้วยชีวิต ความเชื่อ และวัฒนธรรมของป่าอเมซอน จนกระทั่งเรือโปรตุเกสเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่าง 22 เมษายน ปี 1500 นักสำรวจชาวโปรตุเกส เปโตร อันวาเรส กาบรัน นำกองเรือมุ่งหน้าไปอินเดีย แต่พายุในมหาสมุทรแอตแลนติกพัดให้เขาออกนอกเส้นทาง และมาถึงชายฝั่งตะวันออกของอเมริกาใต้โดยบังเอิญ บริเวณที่ปัจจุบันคือเมืองปอร์โตเซกูโร เขาพบชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่มาก่อนคือเผ่าตูปิ ผู้คนที่นี่ไม่รู้จักแนวคิดเรื่องการครอบครองแผ่นดิน แต่สำหรับโปรตุเกส ดินแดนนี้คือทรัพย์สมบัติใหม่ที่ต้องยึดให้เร็วที่สุด เพราะในเวลานั้นสเปนกำลังขยายอาณานิคมในอเมริกา และบราซิลอยู่ตรงเขตแดนตามสนธิสัญญาโทเดซิลัส ข้อตกลงที่แบ่งโลกออกเป็นสองฝั่ง ให้สเปนกับโปรตุเกสยึดคนละด้าน หากปล่อยไว้เฉยๆ ดินแดนนี้อาจตกไปอยู่ในมือของสเปนก่อน กาบรันปักธงไม้กางเขน ประกาศกรรมสิทธิ์ในนามของกษัตริย์โปรตุเกส นั่นคือจุดเริ่มต้นของการยึดครองอย่างเป็นทางการ ชนพื้นเมืองบางเผ่าพยายามต่อต้าน แต่พวกเขาไม่มีอาวุธหรือระบบการรบแบบยุโรป โปรตุเกสจึงใช้วิธีแบ่งฝ่าย สร้างพันธมิตรกับบางเผ่า และทำให้การต่อต้านค่อยๆ ลดลง โรคที่มากับชาวยุโรปยิ่งซ้ำเติม ทำให้ผู้คนพื้นเมืองล้มตายไปนับไม่ถ้วน เมื่อหมดแรงต่อสู้ ดินแดนนี้ก็เปิดทางให้โปรตุเกสตั้งรากฐานอย่างเต็มตัว ช่วงแรกโปรตุเกสยังไม่ตั้งเมืองถาวร แต่เริ่มตัดไม้ปาอูบราซิล พันธุ์ไม้พื้นเมืองของที่นี่ ซึ่งให้สีย้อมสีแดงเข้มที่เป็นสินค้าราคาสูงในยุโรป และชื่อของไม้ชนิดนี้เองจะกลายเป็นชื่อของประเทศในเวลาต่อมา คือบราซิล การค้าขายกับชนพื้นเมืองดำเนินไปเพียงไม่นาน ก่อนที่โปรตุเกสจะเริ่มส่งคนมาตั้งถิ่นฐานถาวร สร้างฐานแลกเปลี่ยนสินค้าและป้อมปราการตามแนวชายฝั่ง จากการแลกเปลี่ยนค่อยๆ กลายเป็นการควบคุม และในเวลาเพียงไม่กี่สิบปี ผืนป่าธรรมชาติแห่งนี้ก็กลายเป็นอาณานิคมของจักรวรรดิโปรตุเกสอย่างสมบูรณ์ บราซิลกลายเป็นอาณานิคมที่มั่งคั่งที่สุดของโปรตุเกส เพราะสภาพอากาศเหมาะกับการปลูกอ้อยและกาแฟ แต่แรงงานขาดแคลน โปรตุเกสจึงนำทาสชาวแอฟริกันกว่าล้านคนเข้ามาทำงานในไร่และท่าเรือ เมืองท่าสำคัญอย่างซาวาดอร์และ Rio de Janeiro กลายเป็นศูนย์กลางของการค้าทาสและสินค้าเกษตร ชนชั้นสูงของโปรตุเกสสะสมความมั่งคั่งอย่างมหาศาล ในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ตกอยู่ในความยากจนและการกดขี่ ปลายศตวรรษที่ 17 ผู้ตั้งถิ่นฐานในแถบภูเขามีนัสเชอไรส์ค้นพบทองคำโดยบังเอิญ การค้นพบนั้นเปลี่ยนบราซิลจากอาณานิคมน้ำตาลเป็นอาณานิคมทองคำ แรงงานทาสจากไร่ถูกส่งต่อเข้าเหมือง ทองก็ถูกขุดขึ้นและส่งกลับยุโรปจำนวนมาก จนโปรตุเกสฟื้นเศรษฐกิจของตนได้อีกครั้ง จากสิ่งที่ขุดขึ้นมาจากผืนดินบราซิล แต่ความมั่งคั่งที่ไหลกลับยุโรปไม่ได้ถึงมือคนบราซิล ทาสยังคงถูกใช้แรงงานหนักในเหมือง และดินแดนนี้ยิ่งร่ำรวยเท่าไหร่ ก็ยิ่งห่างไกลจากคำว่าอิสระเท่านั้น แม้จะอยู่ภายใต้การปกครองของโปรตุเกส แต่บราซิลค่อยๆ สร้างอัตลักษณ์ของตัวเองขึ้นมา ทั้งภาษาโปรตุเกส ศิลปะ และวัฒนธรรม ที่ผสมผสานจากยุโรป แอฟริกา และชนพื้นเมือง นี่คือรากฐานของความเป็นบราซิลที่หลากหลายจนถึงปัจจุบัน
ต้นศตวรรษที่ 19 ยุโรปกำลังสั่นคลอนจากสงครามนโปเลียน เมื่อกองทัพฝรั่งเศสบุกโปรตุเกสในปี 1807 ราชวงศ์ต้องหนีภัยข้ามทะเลมาที่บราซิล Rio de Janeiro จึงกลายเป็นเมืองหลวงชั่วคราวของอาณาจักรโปรตุเกส ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ดอมชวงที่ 6 บราซิลได้รับสิทธิเทียบเท่าอาณาจักรหลัก มีระบบบริหารของตนเอง เปิดเสรีทางการค้า และกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่เติบโตที่สุดในอเมริกาใต้ แต่เมื่อสงครามในยุโรปจบลง กษัตริย์เสด็จกลับโปรตุเกสในปี 1821 โดยแต่งตั้งเจ้าชายดอมเปโดร พระโอรส ให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนในบราซิล ไม่นาน รัฐบาลที่ลิสบอนเริ่มพยายามลบสถานะบราซิลกลับไปเป็นอาณานิคม แต่ชาวบราซิลไม่ยอม เพราะพวกเขาเห็นแล้วว่า ประเทศนี้สามารถยืนด้วยตัวเองได้ แรงกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุด ดอมเปโดรถูกสั่งให้กลับยุโรป แต่เขาปฏิเสธ พร้อมประกาศคำที่กลายเป็นตำนานของชาติ อิสรภาพหรือความตาย วันที่ 7 กันยายน ปี 1822 เจ้าชายดอมเปโดรประกาศเอกราชจากโปรตุเกส และขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิบราซิล แต่โปรตุเกสไม่ยอมรับในทันที กองทัพบางส่วนยังยึดเมืองตามชายฝั่งไว้ ดอมเปโดรจึงต้องนำทัพของตนเข้าต่อสู้กับประเทศแม่ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเจ้าชาย การรบกินเวลาไม่นาน เพราะโปรตุเกสที่เพิ่งผ่านสงครามนโปเลียนมา ไม่มีทั้งกำลังและทรัพยากรจะส่งเสริมกองทัพในอเมริกาใต้ ในที่สุดปี 1825 โปรตุเกสยอมรับเอกราชของบราซิลอย่างเป็นทางการ โดยลงนามในสนธิสัญญา และรับเงินชดเชยจากบราซิลจำนวนหนึ่ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ดินแดนแห่งนี้ก็ไม่ได้เป็นอาณานิคมของใครอีกต่อไป ปี 1888 บราซิลประกาศเลิกทาสอย่างเป็นทางการ กลายเป็นประเทศสุดท้ายในทวีปอเมริกาที่ปลดแอกแรงงานทาสได้สำเร็จ แต่การเลิกทาสไม่ได้มาพร้อมโอกาสใหม่ ผู้คนที่เคยเป็นทาสส่วนใหญ่ยังยากจนและไร้ที่ดินทำกิน ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนยิ่งกว้างกว่าเดิม เพียง1 ปีหลังจากนั้น กองทัพโค่นล้มจักรวรรดิและสถาปนาสาธารณรัฐบราซิล แต่ประชาธิปไตยของประเทศไม่เคยมั่นคง อำนาจเปลี่ยนมือหลายครั้ง ทั้งจากนักการเมือง พลเรือน และกองทัพ จนในปี 1964 อำนาจตกอยู่ในมือของรัฐบาลทหารที่ปกครองยาวนานกว่า 20 ปี ยุคนั้นเต็มไปด้วยการปราบปรามผู้เห็นต่าง นักศึกษา นักข่าว และประชาชนจำนวนมากถูกจับกุม แต่อีกด้านหนึ่ง เศรษฐกิจกลับเติบโตสูง เมืองใหญ่อย่างซาเปาโลและ Rio de Janeiro กลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมของ Latin America และในสนามฟุตบอล บราซิลก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจลูกหนังของโลก คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกและแชมป์ทวีปมากมาย จากยุคของเปเล่ถึงเนย์มาร์ ฟุตบอลไม่ใช่แค่กีฬา แต่มันคือความฝันของผู้คนยากจน เพราะในประเทศที่ความเหลื่อมล้ำสูง สนามฟุตบอลคือที่เดียวที่ทุกคนเริ่มต้นได้เท่ากัน และฟุตบอลคือความหวังของชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อรัฐบาลทหารล่มสลาย บราซิลกลับสู่ระบอบประชาธิปไตยอีกครั้ง ประเทศเริ่มฟื้นตัว เศรษฐกิจเติบโต แต่ปัญหาความเหลื่อมล้ำยังคงอยู่ ในเมืองใหญ่ ผู้คนร่ำรวยในตึกสูง แต่เชิงเขายังเต็มไปด้วย Favela หรือชุมชนแออัด อาชญากรรม ยาเสพติด และการเมืองคอร์รัปชันยังคงเกิดขึ้นอยู่เสมอ ผู้นำอย่างลูล่าดาซิลวา พยายามยกระดับชีวิตของชนชั้นแรงงาน แต่ต่อมากลับถูกตั้งข้อหาคอร์รัปชันและติดคุก ในปี 2014 บราซิลเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก แต่แทนที่จะเต็มไปด้วยเสียงเฉลิมฉลอง กลับเกิดการประท้วงทั่วประเทศ เพราะรัฐบาลใช้งบมหาศาล สร้างสนามและโครงสร้างพื้นฐาน ในขณะที่ประชาชนจำนวนมากยังยากจน และสาธารณูปโภคพื้นฐานยังขาดแคลน เพียง 2 ปีต่อมา บราซิลกลายเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกที่ Rio de Janeiro สนามใหม่ถูกสร้างขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เมืองเจ้าภาพกลับเต็มไปด้วยการจราจลและอาชญากรรม หลายเขต Favela ถูกทหารเข้าควบคุมก่อนพิธีเปิดไม่กี่วัน เพื่อซ่อนภาพความจริงไม่ให้โลกเห็น ภาพสนามกีฬาแสงไฟสวย ตัดกับเพิงสังกะสีที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่ร้อยเมตร คือภาพแท้จริงของบราซิลยุคใหม่ ประเทศที่พยายามโชว์ความรุ่งเรือง ทั้งที่ยังแบกความเหลื่อมล้ำไว้เต็มหลัง ที่นี่คือประเทศที่ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดเลย ทั้งเสียงเชียร์ เสียงปืน และเสียงหัวเราะในวันเดียวกัน ไม่มีที่ไหนเหมือน เพราะนี่คือบราซิล
TimeShot History เล่าเรื่องใหญ่ของโลกในเวลาไม่กี่นาที กดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้ในตอนต่อไปนะครับ